ตรงหาดนี้นะครับก็เป็นหาดบางเนียงนะฮะซึ่งผมได้คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ ผมมาวิ่งเล่นหรือบางทีก็เป็นลูกมือนะฮะถือฉลอมใส่ปลานะฮะ อาก็จะมาทอดแหอยู่แถวนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับไม่มีฝรั่งเลยนะฮะไม่มีรีสอร์ทเลย แต่เดี๋ยวนี้มีรีสอร์ทเป็นร้อยร้อยที่เลยนะครับ เพราะว่า เวลามันเปลี่ยนไปนะ อะไรก็เปลี่ยนไปนะ แต่ก่อนก็จะมีชาวบ้านเฉพาะชาวบ้านอยู่แถบนี้นะฮะชายหาดนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขา ขนานนามว่าเป็นไข่มุกอันดามันสองแล้วนะครับ ก็จะมีฝรั่งแต่ไม่เป็นที่นิยมของคนไทยนะ ฝรั่งเขาจะชอบนะ คนไทยเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะ ค่าครองชีพสูงหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี้ก็คือไม่ได้ห่างจากบ้านผมมากนะ ถ้าเกิดว่ายิงตรงไปนะจากบ้านผมก็ เป็นตรงหน้าบ้านผมเลยนะหาดนี้นะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ไอ้นั่นนะไอ้โก้นะ
พอเรากลับมาเราก็ต้องมาระลึกความหลังทุกครั้งเลยนะครับ
ตกเป็นร้อยเอามาแบบนี้โอ้
หาดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมโดยมีคนที่มากขึ้นนะ มีฝรั่งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
มันโรงแรมใหญ่อะ
ไม่โอ้เดี๋ยวเซไม่ใช่ว่า
นี่นะครับ ไอ้ตูบ3ตัวมัน อาบอกว่าชอบฝรั่งนะฮะเพราะว่าฝรั่งจะให้ของกิน
เดินเตนมีทั่วประเทศเลยพวกนุ่มมีทั่วประเทศนะ
มันก็จะมาเล่อยู่ตามชายหาดนี่นะใกล้บ้านผมนะครับห่างไปไม่ถึงกิโลนะ
เออมีทั่วประเทศเลย
มีร้านอาหารชื่อดังด้วยนะครับ
ไม่ใจมีทั่วประเทศทั่วโลก
ผมเพิ่งดูในรีวิวนะครับ เขาจะไปเปิดที่ปทุมธานีด้วยนะ ชื่อร้านในเหมืองนะฮะ ซึ่งเขาได้
เดี๋ยว แล้วเจ้าใครทำไรอยู่ตอนนี้
มิชลินนะครับ 7 ปีติดแล้วนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับ แต่เขาจะไปเปิดสาขา2หรือยังไงที่ปทุมธานีนะฮะ ซึ่งเป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะ
ตอนเช้ากูเรียนเพลงแดงนั้นก็
เราก็ดีใจนะที่ร้านอาหารใกล้บ้านเราแล้วก็ได้ไปเปิดในใกล้กรุงเทพนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารสชาติอาหารอร่อย ถ้าใครชอบอาหารใต้ก็ลองไปทานดูนะครับ ชื่อร้านในเหมืองนะฮะ อันนี้นะครับผมแต่ก่อนนะตอนเด็กๆผมก็เคยมาวิ่งเล่นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านเรานะฮะ แล้วก็สวนของพ่อผมนะครับ ก็ติดชายหาดนี้นะครับ แต่ปัจจุบันก็ขายไปแล้วนะฮะ แต่ก่อนนะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ ประมาณ 30 ไร่นะฮะ อยู่เราก็ต้องวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ มะพร้าวสุกเราก็ต้องไปเก็บใส่รถนะฮะ แล้วก็เอามาขาย อันนี้นะครับ แต่เวลาเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้พ่อผมก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งใครต้องการมาเที่ยวนะ ตอนนี้พี่ชายกับน้องชายนะครับ เขาก็เปิดรีสอร์ทอยู่นะ ราคาไม่แพง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดชายหาดซะทีเดียวนะ คือก็จะอยู่ใกล้บ้านผมนะฮะ ก็จะมาชายหาดนี้ก็ประมาณ 800 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ราคาถูกกว่ารีสอร์ทที่หน้าหาดเยอะเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะ ถ้ายังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ